หลายคนคาดหวังว่า พอฉันเรียนจบปริญญา ฉันจะต้องทำงานในเมืองใหญ่ ได้เงินเดือนสูงๆ พอที่จะส่งกลับมาใช้หนี้ให้ทางบ้านได้อย่างสบายๆ แต่ฉันว่ามันไม่น่าจะใช่การแก้ไขปัญหาที่ตรงจุด ฉันจึงเลือกที่จะกลับมาที่นี่ บ้านเกิดของฉัน เลือกที่จะกลับมาดูปัญหาที่แท้จริง และช่วยพวกเขาให้ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆในชีวิตไปได้ จะมีใครคาดคิดได้ว่า ภายในชุมชนที่ดูสงบเรียบง่ายอย่างนี้ จะมีปัญหาสารพัดด้านที่กำลังรอคอยการจัดการ ซุกซ่อนอยู่เต็มไปหมด